สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ไขซ่อมพัดลมครับ พัดลมที่เขานำมาให้ซ่อมในวันนี้นะครับ มีอาการที่ว่าเปิดเสียบปลั๊กแล้วไม่มีอะไรทำงานเลยครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูพร้อมๆกันเลยครับว่าเราจะซ่อมกันยังไงดี พัดลมที่เราจะซ่อมนะครับ ก็คือเจ้าพัดลมตัวนี้ครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะครับของ i m a f e x นะครับ เนี่ยอาการของเขาก็คือเสียบปลั๊กไปแล้ว ไม่มีอะไรทำงานเลยครับ ใบพัดไม่หมุน เอาละครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราถอดกรอบพัดลมมาเช็คก่อนครับว่าใบพัดเนี่ยมันฝืดหรือเปล่า ใบแกนมันติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะถอดกรอบหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวลองหมุนใบดูครับ ถ้าใบมันหมุนดี เราก็ไปตรวจสอบจุดอื่นต่อครับ หลังจากที่เราถอดฝาครอบด้านหน้าออกแล้วนะครับ ก็ให้เราลองหมุนใบพัดลมดูครับว่าใบพัดลมเนี่ยมันหมุนลื่นดีไหม ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือใบพัดลมยังลื่นดีอยู่ครับ เราก็จะไปตรวจสอบจุดอื่นครับ จุดต่อมาที่เราจะตรวจสอบนะครับ ก็ให้เราถอดฝาครอบด้านหลังออกครับ เพื่อดู capacitor นะครับ พัดลมนะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเสียที่มอเตอร์ เราก็ซื้อใหม่ดีกว่าครับ เพราะราคามันไม่ต่างกันมากกับที่เราเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เราก็มาเช็คที่ capacitor นี่ครับ ก็ยกออกมาได้เลยนะเอาละครับ เราก็เจอเจ้าตัวปัญหาแล้วครับ น่าจะใช่ชัดเจนเลย แต่ไม่รู้ว่ามอเตอร์จะไหม้ไปด้วยหรือเปล่า นี่นะครับ เห็นสภาพ capacitor ไหมครับ บวมปูดไหม้เลยครับ น่าจะระเบิดครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูนะครับ โดยที่เราจะดูค่าเก่าของเขานะครับ ค่าเก่าของเขานี่อยู่ตรงนี้ครับ 1.5 ไมโครฟารัดนะครับ เห็นไหมครับ 1.5 โอเค เดี๋ยวผมจะถอดออกมาครับไม่ละลายเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆระเบิดแตกเลยครับ สภาพนี้นะครับอาจจะไฟเกินครับผม เดี๋ยวเราก็จะ ตัดสายตรงนี้นะครับ โดยเอาตัวใหม่มาใส่แทน ใส่ตัวนี้นี่ตัดสาย แดงทำตรงนี้เลยครับ capacitor ไม่มีขั้วนะครับสามารถสลับกันได้ จากนั้นเราก็ปอกสายให้เห็นสายทองแดงครับ อันนี้ทองแดงน่าจะขาดในไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเลื่อนมาตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ผมก็ ปอกสายนะครับตัดสายปอกสายเรียบร้อยแล้ว โดยผมก็จะเอา capacitor นะครับมาเปลี่ยนใหม่ ตัวที่ซื้อมาใหม่นะครับ 1.5 ไมโครฟารัดเหมือนกันนะครับ รับแรงดันไฟได้ 500 โวลต์นะครับ ผมซื้อมาจากร้านอมรนะครับมีขายเยอะแยะเลยครับไปเลือก ขนาดของมันได้เลยนะครับ เขาก็จะมีสายมาให้แล้วนะครับอันเนี้ย เราก็ พันสายไปเลยครับ ถ้าใครมีท่อหดก็ใช้ท่อหดนะครับตอนต่อสาย แต่อันนี้เหมือนท่อหดผมหมดแล้ว นะครับเราก็ต่อสายไปได้เลยครับ พันปกติเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงดึงอะไรนะครับไม่จำเป็นต้องบัดกรี มันอยู่ในตัวพัดลมอยู่แล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะใช้ เทปพันสายไฟพันนะครับ เมื่อเราพันสายเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทดสอบก่อนครับยังไม่ต้องประกอบลงไปหรอกครับ ทดสอบก่อนว่าพัดลมเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เพียงแค่นี้นะครับพัดลมเราก็ กลับมาใช้งานได้แล้วครับ เมื่อทดสอบแล้วนะครับว่าใช้ได้เราก็ ประกอบกลับเหมือนเดิมครับ จัดสายให้เรียบร้อยนะครับ มันจะได้ไม่ไปเกะกะตรงส่วนอื่น ได้ครับ ก่อนจะทำงานทุกครั้งนะครับ อย่าลืมชักสายไฟด้วยนะครับ อย่าลืมชักปลั๊ก ตอนเราทดสอบเท่านั้นนะครับ ที่เราจะเสียบปลั๊กคาไว้ ถ้าเราซ่อมเราต้องถอดปลั๊กออกนะครับ อันนี้คือข้อสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกันเลยนะครับ วิธีการซ่อมนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็เช็คเป็นจุดนะครับซึ่งพัดลมเนี่ยมันเช็คไม่แค่กี่จุดเองครับถ้าเป็นพวกมอเตอร์เราก็ซื้อใหม่ไปเลยครับแต่ส่วนใหญ่มอเตอร์ก็จะเสียยากเหมือนกันนะครับถ้าใบมันไม่ฝืดจนร้อนแล้วก็ไหม้นะครับ ส่วนตัว capacitor นะครับก็แค่ราคา25 บาทหรือ24 บาทเท่านั้นเองครับหาซื้อที่ร้านอมรหรือว่าสั่งในอินเทอร์เน็ตก็มีครับเพื่อนๆถ้ามีพัดลมเสียก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับลองซ่อมกันดูผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ซ่อมได้เหมือนกันครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่านถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ